สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับพอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยคุณทำอะไรก็เหมือนดูดีไปหมดส่วนในเรื่องของการเงินนะครับมันก็ยังคงมีเข้ามาแต่แค่มันอาจจะดูอืดๆดูอื้อๆดูหน่วงๆอยู่หน่อยนึงจนกว่าจะถึงวันที่20กว่าๆถึงจะเริ่มมาปกติและในเรื่องของการงานนะครับในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าจะมาดีนะครับมาทั้งคุณภาพและก็มาทั้งปริมาณด้วยและในเรื่องของความรักนะครับอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วที่มีการขัดใจกันนะครับทำให้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีความหอมหวานรู้สึกว่าความรักมันดูอบอุ่นเหลือเกินแต่พอช่วงปลายเดือนระดับความหอมหวานมันก็ลดลงไป และในเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะเป็นโชคลาภที่มาทั้งจากในเรื่องของการงานแล้วก็โชคลาภที่มาทั้งในเรื่องของตัวคุณด้วยเช่นกันเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ พบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเขาจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกกันเช่นเคยนะครับว่านี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมนะครับของชาวลัคนาราศีมีนไม่ใช่เป็นการทำนายดวงชะตาแบบเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเราเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันจากตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนกันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตัวตนของคุณก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพฤหัสเขาก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูอยู่ในบ้านตัวเองนะครับก็ยังมีความเข้มแข็งยังมีความมั่นคงยังมีความสม่ำเสมอดีอยู่เพราะฉะนั้นเช่นกันครับตัวตนของคุณก็ยังดูมีกำลังที่ดีสภาพจิตใจที่ดียังคงมีความเข้มแข็งยังมีพละกำลังที่ดีนะครับและตัวตนของคุณก็อยู่ในเรื่องของการงานคุณก็ยังคงขมักเขม้นกับการตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะครับแล้วก็ถือว่าทำงานเยอะด้วยนะครับเพราะว่าดาวที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยก็คือดาวเสาร์ซึ่งมาจากเรื่องของลาภะโชคลาภความสำเร็จเวลาดาวราภะมาอยู่ในเรื่องของการงานงานมันก็จะมีมาเยอะมาหลากหลายขึ้นถือว่าคุณก็ทำงานเยอะขึ้นและคุณก็ยังคงมองหาหรือปรับปรุงวิธีการทำงานวิธีการคิดต่างๆอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าดาวคู่นี้ก็ยังเป็นเรื่องของการปรับปรุงกันอยู่นะครับและถ้ามองในเรื่องของราศีมีนนะครับซึ่งในราศีมีนเนี่ยก็มีดาวอังคารนะครับมาทับลัคนาคุณอยู่ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังนะครับอยู่จนถึงประมาณวันที่20 กว่าๆนะครับถึงจะกลับมาเดินไปข้างหน้าแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้น ดาวอังคารที่มาทับลัคนาของคุณเนี่ยดาวอังคารมาจากเรื่องของการเงินนะครับมาจากเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินหรือความเจริญความก้าวหน้าเนี่ยก็ยังคงเกิดขึ้นกับคุณนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างไม่ได้ฟู่ฟ้ามากนักเพราะว่าดวงดาวมันเดินถอยหลังนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินเก่าๆความเติบโตเก่าๆที่เกิดจากการที่คุณได้ลงแรงไว้ก่อนหน้านั้นและพอ 14 พฤศจิกายนนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวตนของคุณเนี่ยเขาก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรนะครับเข้าสู่เรื่องของภพลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแน่นอนครับเวลาที่ดาวตัวตนของเราเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันก็จะทำให้เกิดมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับในสภาวะแบบนี้เนี่ยตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะ ดูมีเสน่ห์นะครับดูทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดอะเหมือนทำอะไรก็เข้าทางทำอะไรก็ถูกจังหวะไปหมดนะครับถึงแม้ว่าดาวพฤหัสที่มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเขาจะได้ตำแหน่งนิดนะครับเป็นจุดที่ดาวพฤหัสเขามีกำลังน้อยนะครับแต่ว่าการที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องลาภะเนี่ยนะครับโชคลาภเนี่ยมันส่งผลดีกับดวงชะตานะครับโยกหลังกับดวงชะตาถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณและดาวพฤหัสเป็นดาวดีด้วยนะครับเป็นดาวสุภเคราะห์เพราะฉะนั้นจะส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นนิจนะครับ ถึงแม้จะมีกำลังอ่อนนะครับแต่ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ส่วนดาวเสาร์นะตอนนี้อยู่ในบ้านของดาวพฤหัสลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าดาวสลับเรือนพอดาวสลับเรือนเนี่ยมันจะส่งผลให้ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันมีคุณภาพที่มันดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวตนของคุณเกี่ยวกับการงานของคุณและก็เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันก็จะส่งผลมีความโดดเด่นขึ้นในอีก step หนึ่งและในช่องลาภะนะครับราศีมังกรเนี่ยเขาก็มีดาวเกตที่ลอยอยู่ก่อนแล้วนะครับซึ่งเวลาดาวเกตเนี่ยนะครับมาอยู่เจอกับดาวพฤหัสคู่นี้นะครับดาวเกตก็จะกระตุ้นดาวเกตอยู่ช่องไหนก็จะกระตุ้นช่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของลาภะเนี่ยนอกจากเรื่องของความสำเร็จและบางทีมันหมายถึงการขวนขวายด้วยนะครับดาวเกตก็จะกระตุ้นให้คุณเองเนี่ย มีการขวนขวายในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้น และเวลาคู่นี้มาอยู่ด้วยกันนะครับดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องของความคิดสติปัญญานะครับดาวเกตเนี่ยก็จะมีความแตกแขนงความล้ำอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้อะไรที่ เพิ่มเข้ามานะครับมันเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีสติปัญญาที่ดีมากนะครับในช่วงนี้สามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้นะครับอยากรู้อะไรเพิ่มอยากรู้อะไรเสริมเนี่ยช่วงนี้คุณสามารถศึกษาและเรียนรู้ได้เลยถือว่าเป็นช่วงที่สติปัญญาดีมากๆและถ้ามองดาวเกตเป็นเรื่องของดาวบุญนะครับดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวคู่นี้มาอยู่ด้วยกันนะครับถือว่าช่วงนี้จิตใจคุณเนี่ยจะแบบเหมือนถูกยกระดับขึ้นนะครับจะใฝ่ไปในทางบุญหรือคุณเองก็จะมีโอกาสที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะขวนขวายไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่างๆหรือไปขอพรนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับลาภะไปขอพรขอโชคลาภความสำเร็จกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่างๆในช่วงนี้และในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีกับการไปขอพรนะครับเพราะว่าช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคให้ลาภเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการขอพรเป็นอย่างยิ่ง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะครับดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับทั้งเดือนนะครับเขาก็ยังโคจรอยู่ในราศีมีนนะครับ ในลัคนาของคุณนะครับดาวอังคารทับลัคนาอยู่แต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเขาจะเดินแบบเดินถอยหลังนะครับจนถึงวันที่20 กว่าๆนะครับถึงจะกลับมาเดินปกติเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของการเงินนะครับเวลาที่ดาวการเงินมาทับตัวนะครับก็แน่นอนครับมันจะยังมีเงินเข้ามายังคงมีเรื่องของเงินทองเข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าเวลาดาวการเงินมันเดินถอยหลังเนี่ยการเงินที่เข้ามาก็อาจจะไม่ได้มาในปริมาณที่มากนักหรือมันอาจจะไม่ได้มาตรงกับตามที่ต้องการหรือตรงที่คาดการไว้นะครับอาจจะมีการช้าบ้างอาจจะปริมาณลดลงบ้างนะครับเพราะว่าสาเหตุจากดาวที่เดินถอยหลังแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยก็ยังถูกเล็งด้วยดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะครับและดาวศุกร์เนี่ยเขาก็อยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยกัน และตัวคุณเองนะครับลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เป็นลัคนาราศีธาตุน้ำดาวการเงินอยู่ในธาตุน้ำเล็งด้วยคู่ธาตุน้ำก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับแต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับก็อาจจะยังมีเงินจากต่างประเทศเข้ามาเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ที่เล็งอยู่เนี่ยนะครับเป็นคู่มิตรกันเนี่ยก็เป็นเจ้าของเรื่องของมรณะเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเงินจากคู่ค้าในต่างประเทศนะครับหรือว่าลูกค้าต่างประเทศเข้ามาเช่นกัน และพอหลังวันที่ 22 นะครับดาวอังคารเนี่ยเขาจะกลับมาเดินปกติพอดาวการเงินมาเดินปกตินะครับคราวนี้ในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณการเงินหรือว่า กำหนดการนัดหมายในเรื่องของการเงินทุกอย่างก็จะเริ่มเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นมันก็จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้จะไม่อืดจะไม่ช้าจะไม่หน่วงแล้วนะครับเรื่องการเงินก็จะเริ่มเข้ามาในแบบปกติ คราวนี้มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะครับข้อเด่นของชาวลัคนาราศีมีนก็คือเรื่องตัวตนของคุณกับเรื่องการงานของคุณเนี่ยมันคือดาวดวงเดียวกันเพราะฉะนั้นลักษณะ แนวโน้มความเป็นไปในเรื่องการงานกับในเรื่องตัวตนของคุณเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับดาวการงานของคุณก็ยังคงมีความมั่นคงอยู่ในบ้านตัวเองนะครับคุณยังคงมีงานให้ทำนะครับแล้วก็มีงานเยอะด้วยเพราะว่ามันอยู่ร่วมกับดาวลาภะนะครับโชคลาภความสำเร็จ และก็ยังคงต้องมีการพยายามปรับปรุงในเรื่องของวิธีการทำงานวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพื่อจะพัฒนานะครับเพราะดาวคู่นี้มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับแปลงนะครับ แล้วก็พอวันที่14นะครับพฤศจิกายนนะครับดาวการงานของคุณเนี่ยก็จะเดินหน้าเข้าสู่ช่องลาภะโชคลาภความสำเร็จ ก็แน่นอนครับเวลาดาวการงานไปอยู่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จก็หมายความว่าคุณจะมีงานเข้ามามากขึ้นซึ่งลักษณะงานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเฉพาะแค่ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่คุณภาพก็มีคุณภาพดีด้วยเพราะว่าดาวนะครับการงานไปอยู่ในเรื่องของความสำเร็จ และดาวการงานกับดาวเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเขาสลับเรือนกันอยู่เพราะฉะนั้น งานที่มีเพิ่มเข้ามานะครับก็จะสำเร็จได้ดีนะครับประสบความสำเร็จได้ดีด้วยในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นก็ถือว่างานที่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งปริมาณและก็ทั้งคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยและประกอบกับดาวการงานของคุณเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวเกตนะครับซึ่งดาวเกตเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นการกระตุ้นนะครับ และดาวเกตเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สามารถแตกแขนงหรือเพิ่มออกไปได้มันก็อาจจะกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยสามารถ รู้หรือเข้าใจวิธีการในการพัฒนางานของคุณทำอะไรให้มันแตกแขนงเพิ่มไปได้หรือว่าทำอะไรให้มันดูล้ำขึ้นนะครับทำก่อให้เกิดประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นได้เพราะว่าดาวเกตมันหมายถึงการเพิ่มขึ้นการเสริมขึ้นมา คราวนี้มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะครับดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือดาวพุธนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่4นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ความรักของคุณเนี่ยดูแบบดูหอมหวานดูอิ่มเอมมากนะครับสำหรับผมนะครับอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากช่วงต่อเนื่องจากตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ความรักของคุณเนี่ยยังอยู่ในเรื่องของอรินะครับมันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและพอผ่านมาได้พอเคลียร์ได้เนี่ยในช่วงนี้นะครับความรักของคุณเนี่ยมันก็เลยดู มีความสุขดูอิ่มเอมดูหอมหวานเพราะว่าดาวความรักของคุณเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังดีด้วยนะครับความรักดูโดดเด่นดูเข้มแข็งแถมอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ และดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่เสน่ห์เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับทั้งคำพูดคำจาอะไรต่างๆเนี่ยมันดูดีไปหมดในช่วงต้นเดือนนะครับจริงๆมันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับ และพอวันที่4นะครับดาวพุธเนี่ยเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในเรื่องของภพมรณะนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเรื่องของอริอริก็คือปัญหาอุปสรรคความขัดข้องใจ ปกติเนี่ยเวลาที่ดาวความรักไปอยู่ในเรื่องของภพมรณะและไปอยู่ร่วมกับดาวอริเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นเรื่องน่ากังวลนะครับว่าจะมีปัญหาจะมีความ ล้างลาอะไรนะครับแต่มันยังมีโชคดีอย่างตรงที่ดาวพุธเนี่ยเขาไปอยู่บ้านของดาวศุกร์ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยเขายังคงอยู่บ้านของดาวพุธมันยังเป็นลักษณะของดาวสลับเรือนนะครับอย่างที่บอกครับพอดาวสลับเรือนมันส่งผลให้2เรื่องนี้ ก็ยังคงมีความเข้มแข็งขึ้นในอีก step หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ความรักก็ยังคงเหนียวแน่นดีอยู่นะครับ แต่อาจจะมีเรื่องของการห่างกันบ้างนะครับอาจจะดู ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบดูห่างกันลงไปหน่อยไม่ได้หวานแหววเหมือนกับในช่วงต้นเดือน และดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ร่วมนะครับดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของปัญหาแต่ว่าดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเป็นตำแหน่งนิจนะครับดาวอาทิตย์มีกำลังน้อยเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆไม่ได้ก่อเกิดปัญหาใหญ่อะไร และพอวันที่16นะครับดาวอาทิตย์เขาย้ายออกนะครับดาวความรักก็อยู่โดยลำพังนะครับและพอวันที่18ดาวศุกร์นะครับก็ย้ายเข้ามาอีกนะครับดาวคู่ธาตุน้ำคู่เสน่ห์ก็มาอยู่ร่วมกันอีกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคู่เสน่ห์เนี่ยมันไปอยู่ในช่องมรณะเขาเรียกว่าเสน่ห์ตกมรณะนะครับก็อาจจะทำให้เรื่องของความหอมหวานความหวานแหววอะไรมันก็จะดูจืดๆลงไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับและดาวพุธเนี่ยที่เขาอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุของเขาซึ่งมีความแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ดูว่าความรักจะมีปัญหาอะไรก็แค่อาจจะดูจืดๆลงในช่วงนี้ และพอวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับดาวพุธเขาก็ย้ายตามเข้ามาดาวความรักของคุณย้ายมาอยู่ในภพสุภะสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความเจริญความก้าวหน้าเวลาดาวความรักมาอยู่ในเรื่องของภพสุภะเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นเรื่องดีกับดวงชะตานะครับหมายถึงว่าความรักก็จะมาในทิศทางที่มันดูดีนะครับอยู่ในสภาวะของความรู้สึกที่ดี เพียงแต่ว่าการที่ดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้นะครับเขาเนี่ยเล็งไปก็เจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูนะครับ และเวลาที่ดาวราหูเนี่ยเดิมเขาก็เจอกับดาวอาทิตย์อยู่แล้วปกติราหูเจอกับดาวอาทิตย์เนี่ย ก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายอยู่แล้วในสภาวะลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าดาวเรื่องสุภะมันเป็นเรื่องของความคิดอยู่แล้วก็อาจจะหงุดหงิดง่ายอยู่แล้ว ดาวราหูเจอกับดาวพุธคู่นี้คู่ศัตรูเวลาเจอกันมักจะมีปากเสียงนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของอริก็เป็นเรื่องของปัญหาอยู่แล้วนะครับเป็นปัญหาในเรื่องของความคิด และอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพุธที่มาอยู่ในภพสุภะเนี่ยเวลาดาวพุธไปอยู่ในภพที่9นะครับเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท ดาวพุธ อยู่สุภะเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องของความคิดใช่ไหมครับเวลาดาวพุธไปอยู่ในภพสุภะภพสุภะก็เป็นเรื่องของความคิด คุณก็อาจจะเป็นคนคิดมากขึ้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีความคิดอะไรที่คิดมากขึ้นซึ่งเวลาคิดมากแล้วสภาวะพร้อมที่จะหงุดหงิดเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีเรื่องของการมีปากมีเสียงเกิดขึ้นได้ถือว่าในช่วงนี้ก็คงอาจจะมี การมีปากมีเสียงเกิดขึ้นได้แต่ผมก็ไม่ได้มองว่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากอะไรนะครับก็คงเป็นเรื่องของการมีปากมีเสียงเพราะในช่วงนั้นนะครับวันดาวพุธย้ายไป25ใช่ไหมครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยดาวอังคารนะครับเขาเริ่มมาเดินปกติตั้งแต่วันที่23นะครับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าของช่องสุภะนะครับเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าของช่องสุภะเขาเริ่มมาเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดก็คงจะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากก็คงจะเป็นเรื่องของการมีปากมีเสียงจากเรื่องของการคิดมากนะครับอาจจะมาจากเรื่องของ ครอบครัวนะครับเรื่องของคนรอบข้างนะครับที่ก่อให้เกิดความคิดมากและมีปัญหากัน และสำหรับคนโสดนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับช่วงที่ดาวความรักคุณยังอยู่กับดาวคู่ธาตุและเล็งลัคนาคุณอยู่เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณนะครับถ้าเกิดจะมีโอกาสได้พบเจอในเรื่องความรักถือว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ความรักที่มาเนี่ยเป็นความรักที่ดีและคนที่มาเนี่ยก็ดูดีดูมีเสน่ห์บุคลิกดีด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะครับดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูนะครับในเรื่องของการงาน ร่วมกับดาวการงานและดาวตัวตนของคุณนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยในเรื่องของโชคลาภก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับและ ดาวที่โคจรอยู่ในช่องโชคลาภนะครับก็คือดาวเกตนะครับดาวเกตอย่างที่เคยรู้กันครับว่าดาวเกตอยู่ช่องไหนก็มักจะกระตุ้นช่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตเนี่ยก็จะกระตุ้นในเรื่องของการขวนขวายในเรื่องของโชคลาภเนี่ยให้เกิดมากขึ้นนะครับและถ้ามองดาวเกตเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วงนี้นะครับก็เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะเหมือนกับอยู่เคียงข้างคุณในเรื่องของการให้โชคให้ลาภนะครับและพอ วันที่ 14 นะครับ ตัวตนของคุณและก็เรื่องการงานของคุณเนี่ยก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องของโชคลาภ นั่นหมายความว่าการงานก็จะสำเร็จดีขึ้นตัวตนของคุณเวลาทำอะไรก็จะสำเร็จมากขึ้นคุณก็จะดูมีเสน่ห์มากขึ้นคุณจะมีโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณมากขึ้น และคุณเองเนี่ยก็อาจจะขวนขวายในเรื่องของโชคลาภมากขึ้นด้วยเช่นกันคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะต้องไปขวนขวาย ขอพรจากโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกันและจริงๆก็ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการขอพรจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะครับช่วงตั้งแต่หลังดาวพฤหัสขึ้นมานะครับแล้วก็หลังวันที่ 23 เป็นต้นไปเนี่ยในช่วงนั้นนะครับ ตัวตนของคุณเองเนี่ยก็เหมือนกับจะค่อนข้างฝักใฝ่ไปในเรื่องของทางบุญเรื่องของการปฏิบัติการคิดดีการทำบุญเพราะว่าตัวตนของคุณนะครับดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวเกตนะครับซึ่ง ดาวทั้งคู่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของบุญนะครับแล้วก็พอ 23 เนี่ยดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นเจ้าของช่องในเรื่องของสุภะเรื่องของความสุขความเจริญเรื่องของทางบุญนะครับก็เดินปกติด้วยซึ่งดาวเรื่องของบุญเนี่ยเขาก็ทับลัคนาคุณอยู่เพราะฉะนั้น นอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วนะครับคุณก็ยังเป็นช่วงที่จิตใจใฝ่ในเรื่องของทางดีทางบุญด้วยเช่นกันและสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ ตั้งแต่หลัง 14 พฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะเสี่ยงโชคจากความคิดของคุณเองนะครับหรือว่าจะเสี่ยงโชคจากการขอพรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับในช่วงนั้น แต่ต้องเตือนนิดนึงนะครับว่าดาวพฤหัสนะครับตัวตนของคุณที่ไปอยู่ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งนิดนะครับกำลังเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากถึงแม้จะสลับเรือนกันมันช่วยส่งเสริมให้มีกำลังมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับแต่ดาวไม่ได้โดดเด่นไม่ได้มีกำลังมากมายมากนักเพราะฉะนั้นก็อย่าหักโหมมากในเรื่องของการเสี่ยงโชค และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในแบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ